และนี่ครับ รถ Porsche คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ 991.2 ครับ กับการเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่น Groundzero จากที่ทุกท่านเห็นครับ แล้วทุกอย่างก็เข้าช่องเดิมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เรามาฟังเพลงกันเดี๋ยวครับว่าคุณภาพเสียงเป็นไงนะครับ เสียงเชลโลนะครับ
你走了，别回头，那样我会将你挽留。
นักร้องครับกังวานอยู่โซนนี้เลย
今夜微风轻轻吹，我的泪孤单的流。你走了，别回头，就当我们断了以后。从此我再没有伤悲，也没有温柔包围。今夜我可以喝醉，
เสียงเบสครับ
也可以找一个理由不回。今夜我一定要喝醉，也可以不用再等你安慰。风轻轻吹，我无语自卑。
หนักลึก เรียกว่าเปลี่ยนลำโพงนะครับ 6 ตัวแทนของเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็น dynamic เสียงประกาย ความสะอาดของนักร้องนะครับ เบสที่หนักลึกขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ โอเค แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงครับในรถ Porsche 991.2 คันนี้กับการเปลี่ยนลำโพง Groundzero ครับทุกท่าน สุดท้ายครับจากที่ผมบอก ตั้งแต่แรกครับว่าคันนี้ได้ติด interface พร้อมกับกล้องตรงรุ่น Porsche ครับหลังจากใส่แล้วนี่นะครับ ทุกท่านดูครับ เห็นไหมครับว่าถอยหลังปุ๊บก็มีเส้นกะระยะเรียบร้อย มีรูปจอแล้วก็ถ้าเกิด Park Sensor ก็จะทำงานเหมือนเดิมเวลาถอยนะครับ นี่ครับผมจะลองแล้วเส้นกะระยะ หมุนตามพวงมาลัยเลยครับท่านเห็นไหมครับ นี่เลย โอเค แล้วนี่ก็คือระบบอัปเกรดชุดเครื่องเสียงรวมถึงกล้องตรงรุ่นนะครับของ Porsche ครับ ใครที่สนใจครับก็สอบถามได้ที่มิราจนะครับ